JazzUp Talk.
Oh,
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ
yeah.
Jazz Up Talk นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในช่วงแรกที่คุณผู้ชมได้เห็นนั้นนะครับเป็นผลงานสร้างสรรค์ของเจ้ากล้องตัวจิ๋วนะฮะ Action Cam GoPro Hero แปด ที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้นั่นเองนะฮะโดยที่ทุกสิ่งทุกอย่างตัดต่อผ่านจากมือถือล้วนๆไม่ได้ผ่านคอมพิวเตอร์เลยนะฮะคุณเคยไหมฮะที่ต้องการกล้องตัวเล็กๆสักตัวที่พกพาไปกับคุณได้ทุกที่นะฮะทุกเวลานะครับโดยเฉพาะเวลาคุณไปท่องเที่ยวหรือไปทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆหรือว่าไปเล่นน้ำไปทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะจริงอยู่ว่าโทรศัพท์มือถือปัจจุบันนะฮะมีการโปรโมทในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆเกี่ยวกับการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเพิ่มเข้ามาเยอะนะฮะรวมถึงเรื่องของกันน้ำแต่เอาจริงๆแล้วในเรื่องการใช้งานจริงๆนั้นนะฮะฟังก์ชันของมันก็ยังสู้กับพวกกล้อง Action Cam ไม่ได้นะครับใช่ครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเจ้า Action Cam ตัวนี้นะฮะ GoPro Hero ตัวนี้เป็นตัวที่แปดนะฮะซึ่งถามว่ามันคือรุ่นใหม่ล่าสุดไหมไม่ใช่นะครับมันเป็นรุ่นที่ออกมาสักพักแล้วแต่เราจะมาดูกันว่าเจ้าตัวเนี้ยเวอร์ชันแปดยังคุ้มค่าไหมที่จะใช้งานอยู่ในปัจจุบันไปดูกันเลยครับ
Oh, good morning. Welcome to Taipei.
Wow.
I'm gonna tune back in once we get back down. That right there, folks, is how it's done.
วันนี้อย่างที่บอกครับผมไม่ได้มารีวิวหมวกกันน็อกนะเดี๋ยวผมก็ไม่ได้มารีวิวอะไรแบบกล่องหรือว่าไม้เซลฟี่อะไรพวกนี้นะฮะแต่ผมจะมารีวิวเจ้ากล้องตัวจิ๋วฮะตัวนี้ฮะเล็กๆที่ติดอยู่ปลายหมวกเนี่ยนะฮะตัวนี้คือ กล้องนะฮะ GoPro นะฮะ ชื่อยี่ห้อก็บอกอยู่แล้วนะฮะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงมายาวนาน GoPro นะฮะตัวนี้เป็นแปด Black นะฮะ นี่เลยครับตัวแค่นี้ อ่าครับเจ้าตัว โกโปร แปด Black นี่ดียังไงต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่เคยซื้อเลยนะฮะกล้อง Action Cam ไม่ซื้อเลยสักตัวนะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมเพิ่งจะมาอยากได้แล้วก็มาทดลองใช้นะครับแล้วก็ชอบมันมากเลยเนี่ยตอนช่วงหลังๆที่ผมมาใช้งานมอเตอร์ไซค์อย่างจริงจังนะฮะในการไม่ว่าจะขี่ไปท่องเที่ยวหรือว่าขี่ไปทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็พยายามศึกษาดูว่า กล้องตัวไหนที่พอจะเอามาใช้งานได้บ้างนะฮะก็มาพบกับกล้อง GoPro นะฮะซึ่งถ้าจะเอาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของณวันนี้เนี่ยเป็นน่าจะเป็น GoPro ตัวที่สิบนะรุ่นที่สิบนะฮะซึ่งราคามันก็ยังสูงอยู่เยอะเลยนะฮะ เจ้าตัวเลือกที่เหมาะสมกับผมก็คือตัวเนี้ยซีรีส์แปด Black นะฮะซึ่ง ฟังก์ชันมันยังดีมากแล้วก็ มันจะเป็นรุ่นที่มีกันสั่นนะฮะ Boost สองจุดศูนย์ นะครับคือมันกันสั่นในลักษณะที่ว่าคุณเปิดถ่ายไปเนี่ยคุณเขย่ามือนะฮะมันยังไม่กระดิกเลยอ่ะ เนี่ยเอางี้ดีกว่ามันยังไม่กระดิกเลยคุณเขย่ามือมันยังนิ่งเสถียรอย่างนี้เลยนะฮะ และอย่างคือเจ้ากล้อง GoPro ตัวนี้นะฮะมันมีความสะดวกสบายในการใช้งานมากเลยนะปุ่มมันมีไม่กี่ปุ่มเท่านั้นเองนะฮะทั้งกล้องเนี่ยจะมีอยู่แค่สองปุ่มคือปุ่ม power on นะฮะซึ่งเปิดกับปิดคือปุ่มเดียวกันส่วนปุ่มด้านบนนี้ก็คือกดถ่ายนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับถ้าจะใช้ตัวนี้แบบวันต่อวันนะอย่างเช่นคุณจะถ่ายทั้งวันเลยยิงยาวนะฮะ ติดกับหมวกวิ่งไปเป็นออกคลิปเป็นชั่วโมงชั่วโมง อันนี้คุณอาจจะต้องจอดเปลี่ยนแบตนะฮะ แล้วก็ต้องพักเครื่องหน่อยมันจะร้อนนะครับ แล้วแบตมันจะหมดเร็วมากนะฮะ ผมคิดว่าตัวนี้มันเหมาะกับการถ่ายเป็นคลิปคลิปมากกว่านะฮะ อย่างเช่นว่ากดตัวเนี้ยนะฮะ กดข้างบนทีนึงปุ๊บ มันก็จะถ่ายเป็นคลิปสั้นๆใช่ไหมฮะ แล้วเราก็กดปิดตึ๊บ มันก็จะ save เก็บ แล้วเราจะถ่ายใหม่แล้วก็กดเปิด แล้วเราหยุดถ่ายแล้วกดปิดอย่างเงี้ย เก็บเป็นคลิปคลิปเป็น snapshot นะฮะ แล้วเราก็มาตัดต่อด้วยแอปพลิเคชัน GoPro Quik นะฮะ ซึ่งมีมีให้โหลดทั้งฝั่ง iOS แล้วก็ฝั่ง Android นะฮะ มีทั้งสองฝั่งนะฮะ แล้วคุณก็สามารถนะฮะที่จะเหมือนกับเป็นสมาชิกที่ subscribe เสียเงินให้กับ GoPro นะฮะ เขาก็จะให้คุณในเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันของแอปพลิเคชันนี้ได้แบบปลดล็อกทุกอย่างนะฮะ แทบจะไม่ต้องผ่านคอมพิวเตอร์เลยทุกอย่างคือผ่านมือถือหมดนะฮะ ซึ่งมันสะดวกสบายมากนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออุปกรณ์เสริมของเจ้า GoPro ตัวนี้นะฮะ มีเยอะมากนะครับ เยอะขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวขาติดหมวกนี่เห็นไหมฮะ คือมันมีตัวแบบ skeleton bone ตัวเนี้ยที่เป็นตัวขายึดอะซึ่งมันเยอะมากเลยคุณผู้ชมผมมีเป็นกระเป๋าอ่ะเอางี้ดีกว่านะฮะ เคสอะไรก็มีเต็มตลาดไปหมดนะฮะ ตัวอ่ะผมให้ดูนะเช่นยกตัวอย่างนะฮะ อุปกรณ์เสริมมีมาเยอะจริงๆฮะคุณผู้ชม นี่กองกันเต็มนะงอกมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ จากตอนแรกก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะฮะทำไปทำมาก็ตอนนี้มีเต็มไปหมดนะ อ่า ดูแล้วกันนะครับ พวกนี้นะฮะทุกอย่างสามารถ เอามาใช้งานได้ในสถานการณ์ต่างๆนะฮะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น อย่างตัวนี้นะฮะ ตัวนี้สามารถคุมใส่หัวเลยคุณผู้ชม ใส่หัวปุ๊บนะฮะ เราติดกล้องบนหัวอย่างนี้ คุณจะไปปีนหน้าผาปีนเขา หรือคุณจะไปวิ่งทำอะไรแบบ ทำกิจกรรมอ่ะนะเล่นของคุณก็จัดการเลยนะฮะ ใส่ตัวนี้ได้รัดหัวนะฮะ รัดหน้าอกก็ยังมีเนี่ยเป็นสายรัดหน้าอกนะฮะ ใส่เข้าไปคล้องอย่างนี้ นะสวมเข้าไปเหมือนเป็นเสื้อเลยครับ สวมเข้าไปมันก็อยู่ตำแหน่งประมาณนี้ เหมือนไอรอนแมนเลยนะ ก็คลิปติด นี่คุณจะขี่จักรยาน ขี่เสือภูเขาอะไรวิ่งไปกับคุณ ขับรถ อะไรของคุณเนี่ยได้หมดเลยตรงเนี้ยนะฮะ หรือคุณจะคุณจะ อ่าทำเป็นคลิป อ่าเป็นคลิปไหมติดกับกระเป๋าเดินทางนี่เห็นไหมกระเป๋าเป้ ได้หมดฮะ คุณสามารถดัดแปลงเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีตัวข้อต่อเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ รวมถึงแบตเตอรี่เสริมนี่ก็มีจำหน่ายนะฮะ แล้วก็มันจะมีตัว charger ที่ก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะฮะ และที่สำคัญเนี่ย GoPro Series แปด ลงไปนะ จะเป็น GoPro ตั้งแต่ซีรีส์ ห้า หก เจ็ด แปด สามารถใช้อุปกรณ์เสริม ด้วยกันได้นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้ GoPro Series ที่ต่ำกว่านี้ลงมา ตั้งแต่ซีรีส์ห้านะฮะ คุณก็สามารถเอาอุปกรณ์เสริมพวกนั้นมาใช้ได้อยู่ ยกเว้นเคสนะ เคสอาจจะต้องไปซื้อใหม่นะครับ ซึ่งเคสก็ไม่ได้แพงอะไรนะฮะ ด้วยตัวฟังก์ชันของตัวเครื่อง GoPro เนี่ยแปดเดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตเก็บอุปกรณ์เยอะเหลือเกิน ผมขอเคลียร์ก่อนนะ อ่ะมาดูกันครับ ด้วยคุณสมบัติของตัวเครื่องเจ้า GoPro เนี่ย มันแข็งแรงและทนทานอยู่แล้ว เพราะด้วยชื่อที่ว่ามันเป็น Action Cam ถูกไหมฮะ มันก็สามารถที่จะกันน้ำได้แหละนะฮะคุณจะเอาตัวเนี้ยไปลงน้ำไปอะไรก็มันได้อยู่แล้วแหละมันมีซีลยางมีอะไรอยู่นะฮะแต่ ควรจะให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะฮะก็ไปซื้อเคสแท้กันน้ำของมันมานะฮะนี่ ซึ่งเวลาคุณใส่เข้าไปเนี่ยตัวเนี้ยคุณจะไปบุกน้ำอะไรที่ไหนคุณวางใจเต็มที่เลยนะฮะมันจะแบบ กันน้ำค่อนข้างจะหู เจ๋งอะเจ๋งมากนะฮะผมก็ ไปไหนเวลาจะเล่นน้ำนะฮะเล่นน้ำสาดกับลูกเล่นน้ำทะเลใส่ตัวนี้นะฮะหรือแม้กระทั่งขี่มอเตอร์ไซค์ตอนฝนตกนะฮะ สุดยอดต้องบอกว่ามันกันน้ำ ทนทานสมบุกสมบันใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงนะฮะ แล้วก็เคสที่เป็นเคสอ่าซิลิโคนกันกระแทกอะไรเงี้ยก็มีจำหน่ายเยอะแยะมากมายนะฮะมีให้คุณเลือกมีแทบจะทุกสีนะฮะ ไม้ อ่าพวกไม้เซลฟี่พวกอุปกรณ์ต่างๆคุณก็สามารถเอาอะแดปเตอร์ มาใส่ได้นะฮะคุณก็ใช้ได้กับอุปกรณ์ที่มีทั่วไปรวมทั้งมันจะมีเหมือนกับเป็นอ่าสำหรับคนที่ชอบขับขี่มอเตอร์ไซค์นะมันจะมีเป็นแบบก้านยาวอย่างเงี้ยแล้วยึดติดกับตัวเฟรมหลังใช่ไหมฮะถ้าคุณใช้ ก้านตัวเนี้ยแล้วขี่ไปมันจะได้เหมือนมุมมองแบบ bird eye จากข้างหลังอ่ะมันจะเห็นตัวเราด้วยขี่รถอยู่แบบอย่างเฟี้ยวอ่ะนะฮะแล้วคุณก็อัดเป็นคลิปๆมาแล้วก็ไปตัดต่อเล่นได้สนุกสนานนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วต้องแนะนำนะว่าถ้าคุณมีงบประมาณสัก มองว่า เจ็ดถึงแปดพัน นะ ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากนะฮะตอนนี้ผมแนะนำนะฮะแต่อาจจะต้องพกแบตเตอรี่ไปหลายก้อนหน่อยนะฮะสิ่งที่มันต่างจากรุ่นใหม่ที่รุ่นใหม่มีแล้วตัวนี้ไม่มีก็คือจอหน้าหนึ่งเลยนะคือจอหน้าที่ตัวใหม่จะเป็นจอสีมันก็สามารถทำให้เวลาเราเซลฟี่อะไรเราเห็นตัวเองแต่สำหรับผมผมว่ากล้องลักษณะนี้มันเป็น action cam ผมไม่ได้เน้นในเรื่องของคุณภาพการถ่ายหรือว่าอะไรมากมายนะเราเน้นในเรื่องของอารมณ์ให้ให้มันได้อารมณ์แบบดิบๆแล้วมันนิ่งนะฮะอัดเป็นคลิปๆแล้วมาตัดต่อแล้วมันดูแบบเออมันเป็น activity ที่มันแบบมันน่าสนใจอะนะฮะผมผมเน้นไปด้านนั้นมากกว่านะก็เลยตัดสินใจตัวนี้คือราคามันก็ได้ด้วยย่อมเยานะฮะ อีกอันหนึ่งฮะขนาดของไฟล์นะฮะที่ได้จากตัว Action Cam GoPro Hero แปด Black ตัวนี้นะฮะคุณภาพคมชัดนะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยด้วยระบบกันสั่นของเขาที่เป็นรุ่นแรกที่พัฒนาออกมาตั้งแต่รุ่นหกลงไปเนี่ยตั้งแต่รุ่นเจ็ดลงไปเนี่ยไม่มีกันสั่นตัวนี้นะตัวนี้เป็น Boost ตัวแรกที่ทำออกมาซึ่งถามว่าคุณภาพเป็นยังไงเอาง่ายๆผมมีคลิปให้ดูขี่มอเตอร์ไซค์ในความสภาพความเป็นจริงของถนนบ้านเราเมืองไทยอ่ะนะฮะแล้วรถที่ผมขี่เป็นรถลักษณะ sport naked นะฮะ cruiser naked ซึ่งมันแข็งอ่ะมันสะเทือนแบบบอกบอกบอกอย่างนี้เลยนะ ไอเนี่ยผมเปิด boost อยู่เดี๋ยวคุณดูในคลิปเอาละกันมันนิ่งแบบนิ่งเหมือนเหมือนรถผมวิ่งแบบโหนิ่มมากอ่ะแต่จริงความเป็นจริงไม่ใช่นะมันแบบค่อนข้างจะตึ๊บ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 เลยนะค่อนข้างจะสั่นมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ในเรื่องของระบบการสั่นของมันนะฮะไม่เป็นรองใครแน่นอนนะฮะ คุณสามารถเอาไปประยุกต์ดัดแปลงนะฮะถ่าย ภาพด้วยกล้อง GoPro นะฮะผสมกับกล้องโทรศัพท์มือถือเอามา combine กันทำเป็นมิวสิกวิดีโอทำเป็นแล้วแต่คุณจะสร้างสรรค์ชิ้นงานของคุณเลยนะฮะและที่สำคัญเนี่ยถ้าคุณสมัครเป็นสมาชิกกับ ตัว ถ้าคุณ subscribe กับตัว Cloud Server เอ้ยถ้าคุณ subscribe แอปพลิเคชันของ GoPro เองด้วยเนี่ย คุณจะได้สิทธิ์ในการอัปโหลด ภาพและวิดีโอแบบ Unlimit นะฮะผ่าน Cloud Server ซึ่งเขาให้จ่ายเป็นรายปีเนาะปีหนึ่งรู้สึกจะผมสมัครไปแล้วแหละแปดร้อยกว่าบาทนะฮะ ก็ตัวนี้ใช้งานได้ดีเลยนะฮะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับกล้อง Action Cam นะถ้าใครสนใจนะครับไปหาข้อมูลดูได้นะครับกับกล้อง GoPro นะฮะตัวนี้มีก็ทำหลายสำนักก็ทำรีวิวกันอยู่นะฮะครับสำหรับวันนี้นะครับ Jazz Up Talk ก็เป็น อี พี สุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับก็จะขึ้นปีใหม่ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขสมหวังในทุกเรื่องทุกสิ่งที่ทำนะฮะแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีก็โยนมันทิ้งไปนะครับปีใหม่แล้วเราก็ทำอะไรใหม่ๆรับสิ่งใหม่ๆที่ดีเข้ามาในชีวิตเราดีกว่านะครับขอให้ทุกท่านนะครับสมหวังนะครับมีความสุขนะครับคิดอะไรก็ขอให้ได้อย่างนั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกด subscribe นะครับกดตั้งกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ติดตามช่อง Jazz Up Talk ไว้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมจะได้มี กำลังใจในการหาแกดเจิตหาของเล่นหาอุปกรณ์ไฮเทคใหม่ๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ผมก็ต้องลาไปก่อนกับปีเก่านะครับแล้วพบกันใหม่ปีใหม่หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ